สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับหรือว่าจะมาแนะนำนะครับจอ Android นะครับ ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota Camry นะครับปี 2002 จนถึง 2006 นะครับตัวนี้ก็เป็นจอของแบรนด์ Sirocco นะครับแรม2 ROM 16 CPU 4 core นะครับจอเป็นจอ IPS แก้วใส2ชั้นนะครับขนาด 9 นิ้วนะครับมาพร้อมหน้ากากและปลั๊กตรงรุ่นนะครับตัวนี้เราก็ ใช้หน้ากากพิเศษนะครับสีลายไม้ซึ่งมันก็เข้ากันกับไอตัว แผงควบคุมแอร์นะครับสีสวยนะครับสวยงามมากแล้วก็เงางามนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับตัวนี้ นี่คือเดิมๆเขาก็เป็นเครื่องเล่นเดิมๆนะครับซึ่งหน้ากากเดิมมันก็แตกมาแล้วนะครับคุณลูกค้าก็อยากจะเปลี่ยน หน้ากากใหม่นะครับก็เลยแนะนำเป็นจอตรงรุ่นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ การใช้งานเบื้องต้นนะครับก็สามารถที่จะใช้งาน FM ได้นะครับ ส่วนมากก็ใช้ FM นะครับ
เพื่อลดอาการน้ำมูกไหลลงคอ
นะครับ ก็สามารถใช้งาน FM ได้ปกตินะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานบลูทูธนะครับคือเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อที่จะรับสายวางสายหรือว่าจะเล่นเพลงจากสมาร์ทโฟนได้นะครับผ่านระบบบลูทูธแล้วก็สามารถที่จะเล่นเพลงนะครับจากแฟลชไดรฟ์หรือ USB นะครับซึ่งเราก็เอาสายแฟลชไดรฟ์นะครับไว้ทาง ที่เก็บของฝั่งซ้ายนะครับ2อันนะครับสามารถที่จะเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะครับหรือว่าไฟล์วิดีโอต่างๆได้นะครับตัวนี้ นะครับเราก็สามารถที่จะแตะมาเล่นเพลงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นไฟล์วิดีโอนะครับจากแฟลชไดรฟ์ หรือ USB ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะโหลด ไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับมาใช้งานนะครับได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ ข้อเด่นของจอ Android คือสามารถที่จะโหลดแอปมาใช้งานได้นะครับทาง Play Store นะเพียงแค่เราเชื่อมต่อ Hotspot นะครับหรือว่าเน็ตนะครับแล้วเราก็ใส่ Gmail เข้าไปในระบบบัญชีนะครับเราก็สามารถจะโหลดแอป เป็นแอป YouTube นะครับแบบนี้นะครับใช้งานเหมือนแท็บเล็ตและโทรศัพท์เลยนะครับ แอป YouTube นะครับแล้วก็สามารถที่จะค้นหานะครับ มีเดียต่างๆหรือว่าเพลงต่างๆที่เราชื่นชอบได้ทางช่อง YouTube ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้งานระบบนำทางนะครับได้นะครับใช้นำทางด้วยแอป Google Map นะครับได้ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ค้นหานะครับสถานที่ต่างๆได้แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ ใช้งานนะครับ แอปต่างๆที่เราโหลดเพิ่มเติมเช่นแอปทีวีออนไลน์นะครับเราก็สามารถที่จะโหลดเพิ่มเติมได้ถ้าเราใส่บัญชี Gmail ไปแล้วนะครับแล้วก็ค้นหาทาง Google Chrome ก็ได้นะครับก็ได้เหมือนกันมี Google Chrome มาให้เราค้นหาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี Equalizer นะครับ มากมายถึง10ช่วงความถี่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10ช่วงความถี่คือสามารถปรับแนวเสียงได้นะครับแนวร็อกคลาสสิกแจ๊สป๊อปอะไรประมาณนี้หรือว่าปรับเองก็ได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะปรับ fader balance ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแบ่ง2จอได้นะครับเรา ใช้งาน2จอได้ในกรณีที่เราจะนำทางนะครับฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะใช้ YouTube ฝั่งหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ค้นหานะครับมีเดียต่างๆนะครับ ดู YouTube ฝั่งหนึ่งแล้วก็ใช้นำทางฝั่งหนึ่งได้นะครับ ถ้าอยากจะให้เหลือแอปเดียวก็รูด มานะครับ ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งแล้วก็ลงตัวสวยงามมากนะครับ ระบบครบจบในหนึ่งเดียวนะครับ กับจอ Android นะครับของแบรนด์ Sirocco ติดตั้งตรงรุ่นกับรถ Toyota Camry นะครับ ปี 2002 จนถึง 2006 นะครับ ติดตั้งได้อย่างลงตัวอ้อนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มกล้องมองหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องมองหลังนิดนึงนะครับ ตัวนี้เพิ่มกล้องมองหลังนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในขณะถอยนะครับ เวลาเราถอยแล้วก็จะมีกล้องดูภาพด้านหลัง แล้วก็มีเส้นบอกระยะด้วยนะครับ แล้วก็ เราตั้งกล้องให้มองเห็นกันชนนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรู้ระยะของกันชนนะครับ ไปถึงสิ่งกีดขวางข้างหลังได้นะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สวยงามลงตัวมากนะครับ กับจอ Android นะครับแบรนด์ Sirocco นะครับแรม2 ROM 16 นะครับ CPU 4 Core นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาก็ ไม่สูงนะครับ ราคาน่าคบมากนะครับ แล้วก็คุณภาพเนี่ย สุดยอดมากนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำจอ Android นะครับแบรนด์ดีๆนะครับของแบรนด์ Sirocco นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ